สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลุงช่างซ่อม ถูก 72 ล้าน ทำตัวไม่ถูกเตรียมลาออกกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด จากกรณีที่มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 ธันวาคม 66 จำนวน 12 ใบได้รับเงินรางวัล 72 ล้านบาท ก็ได้รับคำตอบว่า เป็นความจริงทราบชื่อคือนายอวยชัยเคารพอายุ 56 ปีเศรษฐีป้ายแดงชาวจังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ที่ร้านดังกล่าว โดยนายอวยชัยเปิดเผยว่า ทันทีที่ทราบว่าถูกรางวัลที่ 1 ก็ตื่นเต้นมากๆ ทำอะไรแทบไม่ถูก รีบมาบอกเมียและพากันไปบอกเฮียตีเจ้าของร้าน จากนั้นก็ให้เฮียตีโทรศัพท์บอกพันตำรวจเอกปรีชาเพื่อรับทราบ เดิมไม่อยากให้ดังแต่เพื่อนร่วมงานทราบก็พากันดีใจแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กกัน ตอนนี้ก็โอเคแล้วจากนี้จะยังทำงานที่นี่ไปอักษกยะ รอเฮียตีรับคนงานใหม่ ก็วางแผนจะพาภรรยากลับใช้ชีวิตที่บ้านเกิดสร้างบ้านหาทำร้านต่อไป ด้านเฮียตีบอกว่านายอวยชัยทำงานที่ร้านมากว่า 20 ปี เป็นคนงานที่ซื่อสัตย์สุจริต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ